เปลี t ยนเค้าอยู่ด oh, ้กันคลิปนี้เราจะมาฟังวิทยุใช้แม่ชินกัรคืนคุณบอลนะครับปี2 v ตัวนี้ Hör du? Thank you. ร่วกันต่อครับร่วกันต่อ

สรุปสกอรกันนะครับ เจอกันใหมคกก like, ่ครับฝากกดไลค์กดซับสไคร้ด้วยครับสวัสดีครับ